Sonny Anderson เป็นนักฟุตบอลชาวบราซิลที่มีชื่อเสียงอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการเป็นกองหน้าตัวฉกาจในลีกเอิงฝรั่งเศสและลาลีกาสเปน เรื่องราวของเขาที่น่าสนใจและน่าฟัง มีรายละเอียดสำคัญสำคัญ เช่น ความสำเร็จในลีกเอิงกับโมนาโกและลียง เขาเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลีกเอิงฝรั่งเศสหลายฤดูกาล และเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ โมนาโก เขาเป็นดาวซัลโวสูงสุดในฤดูกาล 1995 ถึง 1997 และช่วยให้โมนาโกคว้าแชมป์ลีกเอิง ในฤดูกาล 1996 ถึง 1997 โอลิมปิกลียง ถือเป็นตำนานของสโมสร เขาทำประตูมากมาย 71 ประตูจาก 110 นัดในลีก และเป็นผู้นำทีมในการคว้าแชมป์ลีกเอิงสองสมัยแรกของสโมสร ในปี 2002 และ 2003 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสถิติการคว้าแชมป์ลีก 7 สมัยติดต่อกันของลียง การย้ายไปบาร์เซโลนา เขาเคยย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในสเปน และคว้าแชมป์ลาลีกาได้สองสมัย สไตล์การเล่น เขาเป็นกองหน้าที่มีความสามารถรอบด้าน สามารถจบสกอร์ได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา เก็บบอล พักบอล โหม่งลูกกลางอากาศ และจ่ายบอลได้ดี ฉายา เด็กกันแมน เขาได้ฉายามาจากท่าฉลองการทำประตู ที่มักจะทำท่าเลียนแบบการยิงปืนด้วยมือ บทบาทหลังการแขวนสตั๊ด เขายังคงมีความผูกพันกับโอลิมปิกลียง โดยเคยกลับมาเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนกองหน้า และเป็นที่ปรึกษาของสโมสรด้วย โดยรวมแล้ว Sonny Anderson คือตำนานที่ช่วยนำพาสโมสรโอลิมปิกลียงไปสู่ความรุ่งเรืองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และเรื่องราวอาชีพของเขาทั้งในบราซิล สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และสเปน ล้วนน่าติดตาม